เหมือนเหมือนกูเลยพอได้ฆ่าคนแล้วมีความสุขเนี่ย
ไอพี่แล้วเดี๋ยวนะในสมัยนั้นมันยังไม่มีปืนกล เมกาโตคามินาโซกา
โอเค
โตโตบากาโต
เขตเองเข้าจอยจอยตี้ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เชิญไป
โอเค
เวลาฆ่าหัวกัน
เอาวะ
เขตเขต โอเคพี่เชิญไปละ
เดี๋ยวไปเข้าละ
เอออัดวิดีโอกับ GeForce ก็ไม่ไม่ไม่กินสเปคเลย
ใช่นะเพื่อนผมก็ใช้อัดกันอยู่นะปกติ
มึงทำอะไร
ผมจะลองเอาเชือก กวงไอ้นี่เลย มันจะเข้าไปบักแล้วก็ติดเฮ้ยทำได้วะ เอามันมันขึ้นเป็นหลอดแดงแต่มันทำไม่ได้
โอเคเดี๋ยวพี่รับ quest แล้ว
อ๋อยิงไฟระเบิด
Welcome back เราจะไปล่า เขตมันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแม่ หกคน
ไอ้ไอ้จับทีเดียวหกคนเลยเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เชี่ยตายพอดีพี่
กูไม่ได้ซื้อรถม้าด้วย เขียนไปล่าสามคนกัน
เดี๋ยวได้ไหม
สามคนยัง
อ้าวเหี้ยกูกำลังยกคนอยู่เลย
ยังพอไหว โอเค
เดี๋ยวพี่มานั่งผมเอาโทรศัพท์ผมไปชาร์จ
วันนี้ก็มาอยู่กับ น้องเขตเนาะ
ซนวิเซขันบกูไทย ที่โจ ยานะ ช็อกกี้ช็อกกี้
พี่พี่อยากลองเล่นเก็บจอยดูนะ
ที่สุด
มันมันล็อกเป้าให้ด้วยเนาะถูกปะ
ใช่ใช่เพราะว่าในในในโอ้พี่ใครมันจะมาเลงเองวะไอ้เหี้ยยากเลย
โอ้โหเย็ด
โอ้ yes โอ้โอ้ยอุ้ยแต่หน้าตาสวยขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยสวยนะ
แต่เสียดายอะเราต้องล่าเขาอะ
โอ้ย กระพริบตาทีสดใสเลย เดี๋ยวกูยิงให้หัวแตกที
โอ้พี่พี่ดูความเร็วมันโอ้โห
โอ้โหมึงดูดิ โหดเกิน
พี่จะกับปืนกลเลย
โหดเกินไอ้เหี้ย มึงยิงปกติก็ได้โอ้โห
ไอ้เรามันเป็นยิงเหมือนกันเดียว
เหมือนเหมือนกูเลยพอได้ฆ่าคนแล้วมีความสุขเนี่ย
ไอ้พี่แล้วเดี๋ยวนะในสมัยนั้นมันยังไม่มีปืนกล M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  นี่นะ
เอ็ม เจ็ดเก้า
ก็เหี้ยพี่น้ำปืนปืนระเบิด มันชื่อมันชื่อเอ็มอะไรไม่รู้อะพี่มันคือปืนในสงครามโลกที่หนึ่งเว้ยมันคือใช้ระบบหล่อเย็นไหม หล่อเย็นด้วยน้ำซึ่งปืนปัจจุบันเขาใช้ระบบหล่อเย็นด้วยนี่เหมือนเรา
ขึ้นขึ้นมาพี่มา
ด้วยอากาศ โอเคน่าสนใจ เออว่ะเฟรมมันตกมากแต่มันจะทำให้ผมยิงกากลงอ่ะพี่ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เองเองกากอยู่แล้ว ตัวอย่างใหญ่อะ
เฮ้ยเออว่ะ
เขตหยุดยิงหยุดหยุดยิงหยุดยิง โอ้เขตไม่น่ายิงอะ
ไม่อันนี้มันอันเลิศอยู่นานแล้วพี่
อันเลิศแม่มึงอะมึงอะยิง ลงมาดิ
ผมต้องถนัดกับลูกผมถนัดกับลูกซองมากกว่าเดี๋ยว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 
อย่าตายด้วย
อืมแต่กระสุนผมจะหมดนี่แหละเหี้ยผมลืมเติมมา อุ้ย รู้มันมาอย่างไรวะ
เอาไม่หนู
ไม่ตายไอ้เหี้ยนั่นไม่ตาย
วิเขตระวังมีปืนกล เดี๋ยวพี่อ้อมอ้อมหลังไปให้
โอ้พี่ไม่แปลกนะ ใน cutscene มันก็มีอยู่แล้วนี่พี่
ไม่กูก็ไม่คิดว่ามันจะมาโผล่ตรงนี้ไง
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ โอเคไม่เป็นไร time leap ได้สองโอเคผมใช้ไปรอบนึงฮะ โอ้โหพี่มันใช้กับลูกซองผมดาวเลยอ่ะ
เขตอย่าตายรอบเนอะ
โอเคพี่ผมยังไม่ตายแล้ว หาที่หลบไปพี่เหี้ย เหี้ยแม่ง โคตรน่าขี่พี่เหี้ยแม่งมันยัดผมกับปืนเลย ไอ้ไม่มันก็มันก็ควรทำแล้ว
เขตเองเองวิ่งเรื่อยๆอะ เองอย่าเองอย่าอยู่กับ
อะไรพี่
กับที่มาก
ไม่ผมฆ่าเฉพาะตัวที่ผมเห็นนะ
เฮ้ย เจอละ เฮ้ยมันคืออะไรวะ โอ้เขตอย่างเยอะเองเองเองหลบหลบบ้างบ้างนะเว้ย
ได้พี่ผมฆ่าแล้วเฮ้ยพี่มีคนจะออกมา เดี๋ยวมีคนออกมา
เองอย่าบวกเยอะนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นเป็นคนหนีไอ้เหี้ย ตาย ผมว่าเราเราต้องกันแน่ๆนั่นไงเหี้ยพี่ผมว่า
ไอ้เข็ดปืนกลปืนกลปืนกล
พี่ขึ้นเลยผมไม่ถนัด
ไอ้เข็ด ไอ้เข็ดหลบหลบโดนโดน หลบไป
ผมหลบอยู่พี่ผมหลบอยู่
อันตรายมาก เดี๋ยวกูจัดการเอง
โอ้มันมันเล็งอยู่นะ ไม่พี่ที่จริงถ้าเราขึ้นเป็นคนได้จะดีมากเลยแต่ผมเสือกขึ้นไม่ได้ผมแหลก โอ้พี่ผมเจอจุดดีแล้วพี่ ยิงตายจับตายดีกว่าป่ะพี่
ไม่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 
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ มึงคนเหี้ยนี่ในสมัยนี้ยังไม่มีกูอยากเหี้ยไปเหี้ยเลย โอ้ยพี่มาเยอะมาหลังมาหน้าเลยไอ้เหี้ย
เออเองเองเองคุ้มกันไปก่อนเดี๋ยวพี่กำลังตามตามล่าอยู่
หา หมาที่หลบอยู่
มานี่ดอก มึงแม่ง ยิงกูปืนกลกูเกือบตาย มึงเอามึงมึงจิตใจมึงอะ
โอ้
ทำด้วยอะไรอะ สองไม่อืมยัดแม่เจอดอกเดียวเข็ด น็อกเลยเหี้ย
ผมถอยทับเรื่อยๆไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะจัดประหลัดบอกไอ้ประหลัดยา
เข็ดเข็ด เรียก
อะไรพี่
เรียกมาเลย เตรียมตัวเออ
จะมา
ถอยถอยเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่
เองเองถอยจากวงนั้นเลย
เจ๊พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มันโดนกูมันโดนกู ไอ้สัตว์
เดี๋ยวตายหนึ่ง
ไอ้เชี่ยนี่ยิงกูฟรี โอ้ยเข็ดกูแลกกูแลกกับมันไอ้เหี้ย เข็ดอย่าอย่าตายนะเข็ด
ทำไม ไม่ไม่ตายแล้วพี่ผมขี่ม้าแล้วไอ้เหี้ย
เองหนีเลย
เดี๋ยว
เองเองเองหนีไปเลย
เดี๋ยวโอ้ย ผมหนีอยู่แล้วพี่ไอ้เหี้ยแม่งพี่รู้ว่ามันตามมาผมมันเป็นตูดเป็นขบวนเลยโอ้มันยิงโดนด้วย
เข็ดเข็ดเร็วเร็วเร็ว
หนีพี่หนี ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเฟรมตกอย่างรุนแรง
เข็ดนี่ดาวเดียวนะเว้ย
ฮะ
นี่ดาวเดียวเอง
โอ้
มึงคิดดูสองสามดาว
แล้วพี่ได้พวกที่มันต้องมันมันจ่ายตังค์เป็น ดี แอล ซี มาพี่คิดว่าไงวะ
<laughs> ไปไปไปเร็วด่วนๆนี่
เสียตังค์เปล่าๆเหี้ยเล่นเล่นเล่นกันนี้ก็เสียตังค์อ๋อพี่จับตายเลยเหรอพี่
จับเป็น
เห็นไหมมันขึ้นกากบาทอะ
ใช่เหรอ
ใช่ มันตายแล้วพี่
แสดงว่าการน็อกเอาท์ไม่ ไม่ไม่ควรทำแล้ว
ใช่ไม่พี่มันมันมีโอกาสตายเลยโอ้โหมันตั้งโอ้โห
เข็ดอย่าอย่าอย่าปะทะ
ไอเอ็น แต่ผมพยายามไม่มาได้ผมยิงไอ้พวกที่ตามหลังมันเฉยๆสัตว์
วิ่ง สับตีนแตกอย่างเดียวเลย
ม้าเลินไปมึงอะ เฮ้ยเหี้ยไม่เลินม้าวะ ไอสัตว์
เฉีย
ลูกซองเน้นหัวม้าตายไอสัตว์ไปต่อลูก เอาแยกกูเลินม้าอีกไอสัตว์ยี่ลุกขึ้นลุกขึ้น นี่ไอสัตว์ม้าม้าขอโทษไปลูกหนีกัน โอ้มันตามผมมาเป็น เชี่ยม้าม้าไม่ยอมให้ผมขึ้นพี่เชี่ย
เข็ดอย่าตายน้อย
โอ้ ไม่ไม่ตายพี่รอดอยู่ นี่ไอ้เหี้ยกระสุนเหลือสามนัดไอ้เวน
เออวิ่งเลย
แต่ผมต้องมาเติมกระสุนก่อนนะไอ้เหี้ยสิบหลับนะ แต่ลูกซองใช้ดีจริงเหรอพี่ไอ้เหี้ยผมต้องใช้ลูกซองอย่างเดียวนะ ได้ตังค์กี่บาทวะพี่ราคาหัวที่นี่
ไม่รู้ว่ะ
ถ้าได้หลายบาทเดี๋ยวทำรัวๆให้ผมเก็บตังค์ซื้อซื้อปืนเลยฮะ เพราะถ้ามีคนยิงแน่ไงพอได้สะใจเล่นได้เพลินๆเลยพี่
อ่า ดีกว่าไปทำ trader อีกไอ้เหี้ย
แล้วก็ น่าเบื่อไอ้เหี้ยไม่ใช่หรอก
เออ กูไม่น่าซื้ออาชีพนี้มา สิบห้าทองอะเขต
หายไปเป็นปีแล้วเนี่ย แต่ถ้าได้ทองเยอะเดี๋ยวพี่ช่วยปั้นให้ผมก็ได้ไม่ใช่หรอกผมจะเก็บตังค์ซื้อชุดในในนี่
ได้ โอเคถึงละ
มาผม stamina หมดเฉยเลยอะไรวะ
เออตายว่ะเหี้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ไม่ตายเขต
อ้าว ไม่ตายวะ
ตายบ่ ตายตายตาย ทีหลังกูไม่นอกเอาละ มันเสี่ยงเกินไปมันไม่คุ้มกับค่าเงินอะ เงินมันดีเลยเขตแต่ว่าถ้าเราจับตายอะ
มันก็จะลดลงนิดนึงไม่ไม่นี้ละครึ่งนึง
ใช่ โอเคกูพอแล้วกับการน็อกเอาท์ โอเค
นี่ถ้าคอมผมใช่
นั่นเลยไม่ต้องรีบ
กู ผมผมขอสาไปกูขอแช่งไอ้พวกเหี้ยที่มันขุดบิตคอยน์ที่เหี้ยมันมาก แม่งเครื่องขุดดีๆมันก็มีเหี้ยมึงจะขุดกับคอมหาพ่อมึงอะ ว้าย
ไม่มันเห็นโอกาสทองด้วยไง กูได้ปกคลิปแล้ว นี่แหละ
พวกเหี้ยนี่เนี่ยนะ
เออ
ไอ้พี่ฟ้าใครอะหมาผีหรือเปล่า
มากู เออเราเป็นชายชุดดำเลยเหี้ย เขตไปไปซื้อเน็กไทไทเน็กไทสีทองมาไป
โอ้โหพี่ ได้พี่
เขต fast travel ดีกว่า
ได้พี่
ไปไปไปซื้อปืนด้วยไปซื้อกระสุนปืนนะ ไปเมือง
อุ้ยแหลกแหลกแหลกเลยอะไอ้เหี้ยตรงนี้แหลกแบบแหลกเลย
ไปเมืองหลวงเลย
ว่าเมืองหลวงจะระเบิดนี่เหี้ย
ไม่หรอก
โหได้โอ้ผมมีทองอยู่ห้าแล้วอีกสิบเอออีกสิบก็ได้ละ
เอออีกสิบเองก็ไปอัพฮันตี้บอเตอร์
ใช่เพราะว่าผมจะเป็นผมจะไปล่าเอาเอาเอาผมไม่ใช่หรอกผมอยากได้ชุดเฉยๆหรอกแค่นั้นอะ
กูต้องไปจ่ายค่าหัวก่อนวะ
ทำไมวะพี่
ยี่ยี่สิบยี่สิบเซนถูกถูก
อ่าผมตั้งแต่โดนล่างนั้นก็ค่าหัวหาย
โอเค
โอ้ยเหี้ยพอเข้าเมืองหรอก็โอ้เออ แหลกอยู่แหละแต่ก็พอทนได้
ขึ้นมามา
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปไปไปซื้อไอ้นี่ เออมันแหลกกว่าปกติอะพี่เหี้ย โอ้ยแหลกเลยอะไม่ได้ปิดเครื่องทีแม่งคอมกูแหลกเลย ปกติมันเล่นกว่านี้เดี๋ยวต้องไป พี่รีบป่ะพี่
ไม่เล็บ
เออรีเครื่องเปิดใหม่แม่งไงเราขอเติมมาถึง ถึงมันอะไรเงี้ย
พี่จะถ่ายคลิปยาวๆหรือว่าค่อยตัดทีเดียววะ
ถ่ายคลิปแล้วค่อยตัดก็ได้พี่ถ่ายคลิปทีแล้วค่อยตัดอ่ะ
นะเผื่อเราเจอช็อตดีๆเนาะ
ใช่ ยาวๆพี่ค่อยตัดเอาทีหลัง ซื้อกระสุนแป๊บ โอ้ยมันแหลก เจ๊ เอ่อ คัสตอม เฮียฟันเหลืองเตอร์อย่าพูดมากสัตว์
โอเค
เรียมซื้อแค่ลูกซองอะกระสุนอื่นยังพอมีอยู่
ไม่ ขอโทษขอโทษ
อืมมาเรียวเออขายของกัน ขายของเตือนกัน
เช็ดปืนเหรอ
เอาประตูเข้าทางไหนวะ ไม่ต้องขอโทษหรอกกูเดินชนมึงเองขอโทษตรงนี้เลย อุ้ย ขอโทษกระจกแตกเลย โอ้มันไม่ให้ขายแบบถ้าทำถ้าชนกระจกมันแรงจนกระจกแตก
ขายอะไร
ขายของโจรนะพี่
มึงดูป้ายด้วย
เอาออก ใช่นั่นไงเป็นรูปบวกอ่ะ
ไอ้ควาย นั่น
อ๋อนั่นร้านแค่นะไอ้เหี้ย
ร้านยาไอ้เหี้ย มึงนี่มัน อืม หมดคำจะสิบอก
เหี้ยเออ มันฉลาดจริง เอาเอาเบอร์คำอีซีบอลของผมแหลกไปเลย รีเซ็ตเครื่องไม่แย่ไม่ไหว
โอ้ย
โอเค เดี๋ยวมาพี่
อ่ะ
รีเครื่องแป๊บ
Let's go.
Hello, good to have.
Hello hello. No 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 no.
Now be sure to check the catalog. I'm certain I have whatever you need.
ไม่หรอใส่โค้ด ของหน่อยลุง วันนี้ก็จะอยู่กับยาวๆกับ Red Dead เลยนะ จะไม่ไปไหนแล้วนะ หลายๆคนเบื่อก็อาจจะเบื่อนิดนึงนะ สีดำไม่มี อร่อยกันครับเนี่ย โอ้โห อันนี้สะอาดสะอาด อันนี้ก็สวยดีนะ โอ้ไม่สวย
Well, I can only take gold for that, I'm afraid.
สีดำบอกมีแล้ว นี่ก็สกปรกไปอะ
That will require gold to purchase. Do you have some?
You do hands up อย่าบอกนะ
My, my, I really think it's perfect for you. That's all right.
คิดก่อนคิดก่อน อันนี้ก็ได้นี่วะ <laughs> ไม่ได้แย่
Come now, don't doubt yourself. That looks excellent on you.
แต่นู้น
That's fine. You
มันเนียมอ่ะ
Well, I can only take gold for that, I'm afraid.
อืม
That will require gold to purchase. Do you have some?
สองทองเองเหรอ
Well, I can only take gold for that, I'm afraid. That will require gold to purchase.
คิด คิดหนัก เลย
Do you have some?
อันนี้ก็ได้
Nothing says dignified like a well-fitted vest.
โอเค
You look as long as you like.
ไม่เอาโค้ดดีกว่าถอดโค้ดออกใส่ถุงมือด้วย
You should probably take a look at the latest styles we just got in stock. Well, I can only take gold for that, I'm afraid. That will require gold to purchase. Do you have some?
อื ม
That is a local favorite.
อันนี้แหละสวยสุดแล้ว
Are you looking for something to go with what you just bought? Farewell.
โอเค ไปเขียนมายังไงเหี้ย อ้าวอ๋อ มองอะไรวะ